กรรมตลอดและเราก็ เชื่อว่าชีวิตอยู่ด้วยความสมดุลนะครับ หรือคอนเซปต์ของเราก็คือ Life Well Balance แต่ปีนี้เทศกาล Chill at the Park 2025 นะครับ จัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ Star of Joy นะครับอย่างที่ท่านพิธีกรได้พูดนะครับ เราเชื่อว่าดวงดาวบนท้องฟ้า ฉายแสงลงมานะครับ เต็มไปด้วยพลังแห่ง ความรัก พลังแห่งความสนุก พลังแห่งความสุขสันต์นะครับ เราก็เลยจัดงานในคอนเซ็ปต์ Star of Joy
แสง Star Joy ด้วยค่ะ และขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณฟิล์มธนภัทรด้วยนะคะ ขอเสียงกรี๊ดมา สวัสดีค่ะ โอ้โห วันนี้พาใครมาด้วยคะเนี่ย ลูกสาวนะคะชื่อว่าน้องออนนี่นะคะเป็นแขกพิเศษวันนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับคุณฟิล์มกันหน่อยนะคะอ่ะเดี๋ยวขอถามก่อนเลยนะคะกับความรู้สึกที่มาร่วมกิจกรรมกับงานวันนี้นั่นเองค่ะกับงาน Chill at the Park 2025 ค่ะ
รู้สึกดีใจมากเลยครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงาน Chill at the Park 2025 นะครับ ก็ รู้สึกว่า ผมได้มาร่วมเป็น ส่วนหนึ่งในดวงดาว ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะส่งต่อความสุขให้กับ
ค่ะ อื ม
ทุกๆคนแล้วก็ ส่งท้ายสิ่งไม่ดีแล้วก็ต้อนรับสิ่งดีๆ ที่กำลังจะมาถึงในปีต่อไปครับ
เชื่อว่าตอนนี้นะคะทุกคนกำลังรอรับความสุขจากคุณฟิล์มอยู่นะ นี่น้องออนนี่น่ารักมากเลยอ่ะอุ๊ยแอบสั่นนิดนึงไม่เป็นไรนะ
ตื่นคนครับ
เขาตื่นเต้นเนาะแต่เราเอาอยู่
คิดว่า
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 <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราช่วยกันดูน้องออนนี่เนาะอ่ะอย่างเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้ค่ะคุณฟิล์มมี
ครับ
plan ที่จะไปเฉลิมฉลองที่ไหนไหมคะ
ก็จริงๆแล้วถ้าไม่มีงานเขาดาวน์ที่ไหนนะครับ
ค่ะ
ก็ คงใช้เวลาอยู่กับครอบครัวครับ หรือไม่ก็พาครอบครัวไปเที่ยว
ค่ะ
แล้วก็ มี คนนี้เป็นสมาชิกในครอบครัวด้วยใช้เวลากับน้องๆเพราะว่า
อ่า แอบซุกละ เขินน้องบอกว่าน้องเป็นดาราน้องเลยเขิน
เป็นดารานะหนู
น้องเป็นดาเราเป็นดาราลูก
ทำตัวให้สมเป็นดาราหน่อยสิลูก
เออ ทำตัวดีๆลูกเราเป็นดาราใช่ไหม <laughs> อ่ะไม่เป็นไรค่ะอ่ะ plan จะไปเที่ยวปีนี้ยังไงบ้างนะคะคุณฟิล์ม
ก็ อาจจะไปเที่ยวต่างประเทศมั้งครับกับใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวก็ถามคนทางบ้านก่อน
อ่า ค่ะ นะกดถามคนทางบ้านก่อนหรือว่าอยากมาเที่ยวที่นี่ก็ได้ที่เดอะปาร์คเพราะว่าตอนนี้นะคะเราเป็นโครงการที่เป็นพื้นที่ pet friendly เราด้วย
อ่า
พาน้องๆมาเดินเล่นได้ด้วยนะคะหรือว่าจะพาน้องออนนี่มาเดินเล่นก็ได้อีกด้วยอ่ะ
ครับผม
ช่วงนี้เห็นว่าคุณฟิล์มทำงานหนักมากเลยมีวิธี balance ยังไงคะการแบ่งเวลาให้กับการทำงานให้กับครอบครัวรวมไปถึงเจ้าตัวเล็กด้วย
จริงๆก็ balance ค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วยังไงเราก็ต้อง
ค่ะ
balance ชีวิตของตัวเองให้ได้เนาะเพราะว่า หลายๆคนก็จะรู้ว่าเวลาที่ผมทำงานเนี่ยผม
ค่ะ
กองถ่ายละครค่อนข้างเป็น routine แล้วก็ทำงานค่อนข้างเช้าและดึกก็จะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่แต่ว่าหลังจากที่ช่วงที่
ค่ะ
เป็นช่วงที่ได้พักเบรกอะครับผมก็จะหาเวลาให้น้องๆอ่ะให้ได้มากที่สุดเท่าที่สามารถจะเป็นไปได้แล้วก็รวมถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วย
อืม
ก็เป็นความสามารถที่ผมสามารถ balance ชีวิตได้มากที่สุด
อ่า
เท่าที่ทำได้แล้วครับ
ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะคะที่สามารถแบ่งเวลาทุกอย่างได้อย่างลงตัวนั่นเอง
ครับผม
แต่แอบเหนื่อยอยู่
ก็เหนื่อยแต่มีความสุขครับ
เหนื่อยแต่มีความสุขแล้วเขาก็หนึ่งคือหนึ่งในความสุขของเราด้วยเนาะ
ใช่ครับผม
ตอนนี้ค่ะคุณฟิล์มมีน้องๆกี่ตัวนะคะ
จริงๆมีสองคนครับคนนี้ต้องบอกกันว่าคนนี้เป็นคนเล็กแต่ว่าก็จะตัวโตกว่าคนพี่นะครับ
ค่ะ คนเล็ก อ๋ออาจจะกิน
มี
มัมมัมอุ้ย เพื่อนเขาทักทายค่ะ
เพื่อนเขาทักทายกันนะครับทักทายเสียงดัง
อยากคุยด้วย
<laughs> ก็มีอีกคนหนึ่งครับเป็นลูกสาวเหมือนกันนะครับชื่อน้องวันลี่
น้องมอลลี่ค่ะ
ก็สามารถติดตามน้องๆผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆได้ครับ
ได้เลยนะคะ น้องมอลลี่กับน้องออนนี่เขา character ต่างกันไหมหรือเหมือนกันยังไงไหมคะคุณฟิล์ม
อันนี้ใช่ครับ เหมือนซื้อมากันคนละฟาร์มยังไงก็ไม่รู้ครับ <laughs> เพราะว่า
เอ๊ะยังไง
character เขาต่างกันมากเลยครับจริงๆแล้วคนนี้เป็น ออนนี่เนี่ยเป็น
ค่ะ
extrovert คือเขาจะเป็นคนที่เป็นเหมือนเป็น
extrovert
reception ของบ้าน
อ่า
ก็คือใครที่
เป็นหน่วยต้อนรับ
ใช่ครับใครที่แวะไปเล่นที่บ้านเนี่ยก็จะแวะไปเล่นกับน้องน้องเขาจะเล่นด้วยตลอดแต่ส่วนคนนั้นน่ะก็คือเป็น introvert มาก
อืมด้วย <laughs> ก็คือมอลลี่กับออนนี่เป็น
ๆใช่ครับ ออนนี่
introvert
และ extrovert
และ extrovert ก็คือบุคลิกต่างกัน
ใช่
character ต่างกันแล้วแบบนี้วิธีการเลี้ยงดูต่างกันไหมคะ
ใช่ครับ วิธีการเข้าหาก็ต่างครับ
อ่า
เพราะเราจะรู้ว่าถ้าเข้าหาแบบนี้กับอีกคนก็จะวิ่งหนีแต่ใช้กับคนนี้ได้อะไรแบบเนี้ยครับ
ค่ะ เอ อ อ่าเทคนิคการเข้าหาในแต่ละตัวที่ character ต่างกันก็ต่างกันไปอีกด้วยแล้วแบบนี้มีเขาแล้วสองตัวมีแผนที่อยากจะมีเพิ่มไหมหาสมาชิกเพิ่มให้กับเขา
ใช่ จริงๆมีอยู่ครับอยากจะมีอีกสามสี่ห้าตัวแต่ว่ายังไม่ใช่ปีนี้นะครับ
ค่ะ โอ้โห ยังไม่ใช่ปีนี้
ยังไม่ใช่ปีนี้นะครับเพราะว่ายังเป็นมือใหม่อยู่ก็อยากจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการเลี้ยงน้องทั้งสองคนให้ดีก่อนจะได้
อ๋อ
คนต่อๆไปก็จะได้แบบ
อ่า
เลี้ยงได้ดีขึ้นกว่านี้ครับ
คุณฟิล์มเลี้ยงมานานยังคะคุณพ่อมือใหม่เลยเออ
ก็น่าจะสัก8-9 เดือนได้ครับ
อ๋อยังไม่ถึงปีเลยเดี๋ยวให้รู้สึกว่าคุ้นชินกับน้องกว่านี้ก่อน
ยังไม่ถึงปี ใช่ครับ
แล้วอาจจะมีสมาชิกเพิ่มเติม
ใช่เพราะว่าเลี้ยงน้องไปก็ยังรู้สึกว่าตัวเองยังเป็นมือใหม่อีกหลายๆอย่างมากว่าอันนี้เป็นแบบนี้อ้าว แบบนี้ก็คือป่วยแล้วเหรออะไรแบบเนี้ยคือ
อ๋อ
เรายังไม่เข้าใจเขา
อาจจะต้องเรียนรู้พฤติกรรมเขาเพิ่มเติมมากขึ้นแบบนี้เนาะถ้าอยากเลี้ยงเพิ่มเติมอาจจะแบบว่า
ใช่ ครับผม
อยากได้ introvert หรือ extrovert ค่ะ
จริงๆจริงๆตอนแรกที่เลี้ยงแมวนี่คืออยากเลี้ยงแมวนิสัยเหมือนหมาก็เลยซื้อพันธุ์นี้
อ๋อยังไงนิสัยเหมือนหมาต้องขยายความนิดนึง
ก็อยากจะ นิสัยเหมือนหมาหมายถึงว่าติดคนชอบเล่น
อ่า
ฉลาดอะไรแบบนี้ครับ
อืมติดคนชอบเล่นฉลาด
ฉลาด
อ่ะงั้นถามคุณฟิล์มหน่อยว่าปกติเราตัวติดกันไหมเออน้องแมวติดคุณฟิล์มแล้วคุณฟิล์มติดน้องแมวไหม
น้องแมวไม่ค่อยติดผมครับมีแต่ผมติดน้องแมวครับ
เอ๊ะยังไง
เราชอบไปเล่นกับเขาแต่ว่าเขาไม่ค่อยเล่นด้วย
<laughs> ค่ะ อุ๊ยหนูพลาดแล้วนะลูกไม่เล่นกับพี่ฟิล์มเนี่ย
ที่เขา ที่เขาจะเข้ามาหาเราเฉพาะเวลาที่เขาต้องการเราหรือเฉพาะว่าเวลาที่เราหิวใช่ถูกต้องครับแสดงว่าเลี้ยงเหมือนกัน
หิว เลี้ยงเหมือนกันมีสองตัวเหมือนกัน
อ่า
แต่เป็น extrovert ทั้งคู่
ก็ยังดีนะครับเพราะว่า
ก็ยังดี
เราเลี้ยงเขาเราจะไม่เหงาแต่ถ้าเราเลี้ยงคนที่เป็น
เออ
introvert เราอาจจะ เหนื่อยขึ้นไปกว่าเดิม
เหนื่อยขึ้นเอาใจเขาไม่ถูกเออ
เอาใจเขาไม่ถูกใช่ฮะ
เราเคยพาน้องแมวไปเที่ยวไหมคะ
นี่เป็นลูก จะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยฮะที่
วิครั้งแรกเลย
พามาเจอ ผู้คนเยอะขนาดนี้
เขาแอบตื่นเต้นไหมเนี่ยแอบหายสั่นแล้วนะ หายสั่นยังคุณฟิล์ม
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้น
ต้องให้คุณพ่ออุ้ม
ต้องให้คุณพ่ออุ้มก็น้องรู้สึกปรับตัวได้แล้วนะคะพามาเที่ยวบ่อยๆน้องอาจจะได้คุ้นชินนะเพราะว่าที่นี่เขาเป็นพื้นที่ที่เปิดรับแบบ
ใช่ครับ ได้ครับผม
pet friendly แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะที่เดอะปาร์คเป็นพื้นที่ pet friendly แบบนี้แล้ว
ผมรู้สึกดีใจมากเลยนะครับเอาจริงๆเพราะว่า จริงๆที่นี่ก็มีทุกอย่างเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นสำนักงานออฟฟิศมีคลินิกมีร้านอาหารต่างๆผมรู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะ
เราก็สามารถมาทำงานได้แล้วก็เราก็ไม่ต้องห่างกับน้องๆที่บ้านเรา
อ่า
เราก็สามารถพาน้องๆมาเดินเล่นด้วยก็ได้หรือวันไหนที่เป็นวันหยุดพักผ่อนเนี่ย เราก็สามารถที่จะ ออกมากินข้าวได้โดยที่เราไม่ต้องทิ้งน้องๆให้อยู่คนเดียวหรืออยู่บ้านตามลำพังก็
ค่ะ
ก็รู้สึกดีครับดีครับที่ The Park ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่ต้อนรับน้องๆแล้ว
ก็เดี๋ยวให้คุณฟิล์มนะคะพาทั้งน้องวอลลี่นะคะแล้วก็น้องออนนี่เนี่ยมาเที่ยวที่เดอะปาร์คที่ได้เลยนะคะเพราะที่นี่เนี่ยก็เป็นโครงการแบบ Pet Friendly แบบเต็มตัวแล้วนั่นเองนะคะเดี๋ยวให้คุณฟิล์มนะคะได้ฝากกับทุกท่านไว้หน่อยค่ะว่ามีวิธีนะคะ balance ทั้งชีวิตยังไงนะคะในเรื่องของการทำงานค่ะการให้เวลากับครอบครัวรวมถึงให้เวลากับน้องๆนะคะเพื่อที่จะเป็นการส่งต่อพลังงานดีๆให้กับทุกท่านในงานวันนี้ค่ะ
ผมรู้สึกว่า ความสุข จะส่งต่อกันได้มันต้องเริ่มจากตัวเราเองให้ได้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ถ้าเรา มีความสุขจากตัวเองได้แล้วอ่ะ คนรอบข้างหรือน้องๆหรือสัตว์เลี้ยงก็ตามอ่ะจะรู้สึกได้เองว่าเรามีความสุขฉะนั้นอยากให้ทุกคนเริ่มที่จะมีความสุขจากตัวเองก่อนแล้วพลังงานดีๆเนี่ยจะถูกส่งต่อไปถึงคนรอบข้างอย่างแน่นอนครับผม
นั่นหมายความว่านะคะความสุขต้องเริ่มจากตัวเรานะคะอย่างวันนี้นะคะเชื่อได้ว่าคุณฟิล์มเนี่ยมีความสุขเต็มที่เลยแล้ววันนี้ก็จะมาเป็นผู้ที่ส่งมอบความสุขแล้วก็พลังงานดีๆให้กับทุกท่านที่อยู่ในที่นี้ด้วยนะคะเชื่อว่าทุกท่านคงได้รับพลังงานดีๆเต็มเปี่ยมเลยใช่ไหมเอ่ยขอเสียงหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่เขาบอกว่าวันนี้ได้รับความสุขจากคุณฟิล์มเต็มที่เลยนะคะและสำหรับใครค่ะที่อยากพาน้องๆนะหรือมีสมาชิกสี่ขาไม่ว่าจะเป็นน้องหมาหรือน้องแมวนะคะสามารถมาเดินชิลๆเดินเล่นที่นี่ได้เลยนะคะกับเดอะปาร์คแห่งนี้ค่ะนอกจากนี้นะคะงานของเรานะคะก็ยังจัดไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคมด้วยก็สามารถนะคะพาครอบครัวมารับชมความสุขแล้วก็เติมพลังใจแล้วก็เติมความสนุกให้กับตัวเองรวมไปถึงสัตว์เลี้ยงที่คุณรักด้วยนั่นเองนะคะเอาล่ะสำหรับช่วงนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณฟิล์มธนภัทรด้วยนะคะที่ได้มาส่งมอบความรู้สึกดีๆนะคะแล้วก็พลังงานดีๆรวมถึงนะคะได้พาน้องออนนี่มาเปิดประสบการณ์แห่งใหม่ที่นี่ด้วยนะคะกับเดอะปาร์คนั่นเองพื้นที่แห่งความสุขแล้วก็เป็นพื้นที่แห่ง Pet Friendly นั่นเองค่ะและในโอกาสนี้นะคะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญค่ะกรรมการบริหารบริษัท TCC Asset ประเทศไทยจำกัดผู้บริหารโครงการขอขอบพระคุณค่ะเรียนเชิญนะคะคุณฟิล์มนะคะพักผ่อนทางด้านข้างสักครู่นะคะและขออนุญาตคุณกมลนัยชัยชเนียนนะคะยังอยู่กับเราด้านบนเวทีสักครู่ค่ะและลำดับถัดไปนะคะจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านคณะผู้บริหารนะคะขึ้นมารับมอบของที่ระลึกด้านบนเวทีค่ะ เรียบร้อยค่ะและในลำดับถัดไปค่ะขอเรียนเชิญรองผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการตลาดกลุ่มธุรกิจ Delivery Friendly ให้กับน้องๆสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะคะใครที่มีน้องหมาน้องแมวสามารถพามาร่วมความสุขได้เลยค่ะ ขอขอบพระคุณคณะท่านผู้บริหารทุกท่านนะ
ที่เข้ามาทำให้ใจมันเย็นทุกที เวลาที่เจอเรื่องราวอะไรที่ทำให้มันท้อใจ แค่เธอยิ้มก็ทำให้ใจฉันละลายก็ รู้ไหมเธอ I love your smile ที่ไม่เหมือนใคร I love your smile ที่อยากให้รู้มันเต็มไปที่ยิ้มเอาไว้อย่างนั้นฉันคงไม่เบื่ออยากบอกว่าฉันโชคดีที่มีเธอคอยดูแลหัวใจ ก็รู้ไหมเธอ I love your smile มันช่วยหยุดอาการที่ไม่ค่อยมีแรงเวลาที่เธอเลือน your smile แค่เธอยิ้มก็ทำให้รอยยิ้มของเธอช่วยได้ติดใจเหลือเกิน your smile ก็เป็นอะไรที่ไม่เหมือนใคร
ก็คิดว่าทุกคนน่าจะร้อง ได้แหละวันนี้ก็เลือกเพลงที่เป็นความหมายดีๆมาร้องกับทุกคนนะครับถ้าร้องตามได้อยากสนุกก็ enjoy กับผมได้นะครับ ไป
เคยได้หรือเปล่าไม่ได้เจอกันนานที่อยากทักทายได้ยินเสียงเธอแค่เท่านั้น Hello คืนนี้เธอว่างเปล่าเพื่อเธออะไรทนไม่ไหวสุดท้ายต้องบอกเธอ ก็คิดถึง อยากให้เธอ ฉันคิดถึง อยากให้เธอมาหา อยากจะมีเวลา
โอเคไหม สัญญานะ
ก็มันคิดถึง อยากให้เธอมาหา อยากจะมีเวลากอดกันเท่านั้น ไม่ได้คิดจะทำอะไรอะไรที่มันเกินเลยก็มันคิดถึงเธอ
ร่วมสนุกกับเราค่ะกับงานในวันนี้ที่เดอะปาร์คแห่งนี้นั่นเองนะคะสุดท้ายนี้นะคะอยากให้คุณฟิล์มนะคะได้ฝากผลงานรวมถึงช่องทางการติดตามให้กับแฟนคลับทุกท่านด้วยค่ะ
ยินดีมากเลยครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับฝาก The Park ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับก็ Chill at the Park 2025 ตอนนี้ก็ เป็นช่วงเทศกาลแห่งการส่งมอบความสุขนะเป็น festive ก็อยากให้ทุกคนนะครับ มาเที่ยวมาใช้เวลา มามีความสุขร่วมกันที่ The Park นะครับสามารถเอาน้องๆมาได้ด้วยนะครับเผื่อใครยังไม่รู้ผมขอพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ถ้ามีโอกาสผมก็จะพามอลลี่กับออนนี่มาที่นี่ด้วยเหมือนกันครับก็เพราะว่ามีทุกอย่างเลย
ค่ะ ค่ะ
ร้านอาหารคาเฟ่ผมเล็งไว้หมดแล้ว
อ่า
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับส่วนผลงานนะครับ พรุ่งนี้นะครับใช่ไหมพรุ่งนี้
วันพุธ
วันพุธใช่ครับพรุ่งนี้มีอะไรครับ
พรุ่งนี้วันพุธใช่ไหม เออ
แม่อยู่อะไร แม่อยู่ตอนจบใช่ครับพรุ่งนี้มีแม่อยู่ตอนจบนะครับ
เออต้องไปรอดู
ก็ สองทุ่มครึ่งนะครับ สองทุ่มครึ่ง ก็ไม่อยากให้ดูย้อนหลังเลยอยากให้ดูสดไปพร้อมกันเพราะว่าไหนๆก็เป็น EP สุดท้ายแล้วก็มาร่วมกันสาปแช่งวามนไปด้วยกัน
อุ้ย
แต่ว่ารักฟิล์มนะครับสาปแช่งวามนได้แต่ว่ารักฟิล์มธนภัทรนะครับ
อ๋อ กำลังจะถามเลยอ่ะหน้าสาบแช่งหล่อน่ารักขนาดนี้
สาปแช่งวามนได้แต่
เออกับฟีไม่
รักฟิล์มธนภัทรหมดหัวใจก็พอครับ
เออ แล้วถ้าเกิดค่ะ
ก็ ครับผม
เขินไปไม่ถูกเลย
เล่นเองแล้วก็เขินเองนะครับ
เขินเอง
เล่นเองแล้วก็เขินเองนะครับ ก็ พรุ่งนี้ตอนสุดท้ายแล้วก็มาดูไปด้วยกันนะครับส่วนใครที่ยังไม่ดูก็สามารถไปหาดูย้อนหลังได้นะครับ
ไม่ spoil เลยใช่ไหม
อย่าดีกว่าครับตอนจบแล้วครับ
ทุกคนต้องรอดูนะคะว่าตอนจบจะเป็นยังไงเปิดทีวีดูพรุ่งนี้เลยนะคะ
ใช่ครับแล้วก็ส่วนผลงานอื่นๆก็ ยังไม่มีครับมีปีหน้าตอนนี้ไม่มีอะไรให้ดูแต่ว่าเดี๋ยววันที่1วันอาทิตย์นี้นะครับก็มี
เอ้า <laughs> ลุ้นไว้ลุ้นไว้
fan meeting ของตัวเองนะครับ ที่ลิโดสยามนะครับใครที่มีบัตรอยู่ก็
ค่ะ
ไปเจอกันนะครับที่งานนะครับก็เตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้เยอะมากบอกได้เลยว่างาน
เจอกันได้เลย
ก็รอติดตามนะที่บอกไปครับ
ค่ะแล้วถ้าอยากติดตามคุณฟิล์มค่ะติดตามทางช่องทางไหนได้บ้าง
ก็โซเชียลมีเดียได้ทุกช่องทางเลย
ค่ะ
พูดจะยาวเพราะว่าชื่อไม่เคยเหมือนกันจำไม่ค่อยได้จำ password ไม่ค่อยได้นะครับ
เอ๊ะยังไง
ก็ไปหาเอาเองแล้วกันนะครับ
เชื่อว่าทุกท่านเนี่ยเป็น follower คุณฟิล์มอยู่แล้วแหละ
ครับผม
เนาะ
อันนี้ไม่ได้ตลกนะครับแต่ว่าจำไม่ได้จริงๆเพราะว่าแต่ละช่องทางไม่เหมือนกัน
อยากให้ทิ้งท้ายเลยกับแฟนคลับวันนี้ค่ะที่ได้มาให้กำลังใจแล้วก็อยากจะส่งมอบพลังดีๆให้กับเขาในเรื่องของการ balance life ค่ะ life balance เนาะ
ก็ อยากจะ บอกอะไรเหรอครับก็อยากจะบอกว่าวันนี้มีความสุขมากและเชื่อว่า พลังแห่งความสุขเนี่ย
ค่ะ
ส่งต่อถึงทุกคนแล้วแล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขไปด้วยกันไม่ว่าจะปีนี้แล้วก็ปีไหนครับ
ค่ะ มีความสุขไหมคะ มีความสุขไหมคะ ถ้ามีความสุขขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณฟิล์มธนภัทรด้วยค่ะ ขอขอบคุณคุณฟิล์มธนภัทรด้วยนะคะกับการร่วมงานนะคะที่ Chill at the Park 2025 นะคะก็สามารถมาร่วมงานได้ถึงวันที่ 31 ธันวาคมได้เลยค่ะขอขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ก็สามารถติดตามละครแม่หยัวได้เนาะในวันพรุ่งนี้นะคะลุ้นกันเลยนะคะกับตอนจบนั่นเองไม่ spoil ด้วยนะคะต้องไปลุ้นเอาค่ะสำหรับช่วงนี้เรียกได้ว่าเป็นช่วงพิเศษของงานวันนี้เลยนะคะ